เขาหลวงเดินนิดเดียว ที่เหลือปีนหมดเลย อันนี้มาลงทะเบียนนะครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่2ของการเปิดเขาหลวงสุโขทัยนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสักการะเทวาลัยองค์พระแม่ย่าก่อน ไปเลย ถ้าใครเรือเอามาก็ตรงนี้ได้
ตอนนี้ถึงจุดแรกนะครับ 1 กิโลจากทั้งหมด 3.7
นั่งพักเรา ก็จะเนินๆอย่างนี้นะ เขาหลวงเดินนิดเดียว ที่เหลือปีนหมดเลย เจอแหล่งน้ำแล้ว มาดูมะไฟป่ากันครับ ข้างล่าง ยังชันมาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นไทรงามนะครับ เป็นหนึ่งใน checkpoint มันขึ้นมาเรื่อยๆ มันขึ้นมาตลอดยังไม่มีทางให้แบบเดินเรียบๆ ใช่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มันคือเนินส่งท้ายใช่ไหม
ปีนี้พอนะเขานี้เขาเดียวพอนะปีนี้
โอ้โห
โอ้ อะไรครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นจุดพักทำใจก่อนขึ้นเนินสุดท้ายนะครับ ก็ยังชันอยู่ดี ถึงแล้ว ผู้พิชิตยอดเขาหลวงความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตร